พี่บอลครับ
ครับ
อย่างภาษาอังกฤษพี่บอลนี่พอได้อยู่ไหม
ได้หมดทุกคำ
ถ้าอย่างผมถามไปนี่คือแปลได้หมด
ตอบได้หมดครับ
อย่างสีเหลือง
Yellow
เก่ง
What What the fuck
ฮะเข้ารายการกันดีครับ
โอเคครับผม
สวัสดีครับ พวกเราเทพซ่าบ้าเกมผมแอตตัมนะครับ
สวัสดีครับ เทพซ่าบ้าเกมบอสครับ
ครับผม อันนี้เราเอาอะไรมาโชว์ครับคุณบอส
วันนี้เอาเครื่องฟอกอากาศมาโชว์ครับ
Okay.
เนี่ยนะครับเครื่องฟอกอากาศ
เครื่องฟอกอากาศครับ
และนี่มันคืออะไรครับ
โอ้โหล้อเล่นครับ อันนี้เป็น PS5 นะครับ
PS5 แล้วเมื่อกี้คุณเล่นว่าเป็นเครื่องฟอกอากาศเดี๋ยวคุณก็โดนสมาคมแม่บ้านเขาเล่นงานหรอครับ
ใช่ครับ ผมประธานสมาคมพ่อบ้านครับ
คุณเป็นประธานสมาคมพ่อบ้าน
ใช่ครับผม
โอ้โหยาวแน่นอนครับ ไปเคลียร์กันเองนะครับ
โอ้สบายครับผม
โอเคครับ วันนี้ PS5 เราเอา PS5 มาหยิบมาตรงนี้นะครับ
ครับ
อยากจะถามว่า PS5 มันคืออะไรครับ มันคือ พี เอส คำว่า PS5 เนี่ยมันคืออะไรครับคุณบอส
มันคือเกมคอนโซลนะครับ แห่งยุคเลยนะครับตอนเนี้ย
แห่งยุคที่เขาแบบหากันจนขาดตลาดหรือเปล่า ผมได้ยินมาเงี้ย
ใช่ครับ ขาดตลาดมากนะครับ หากันยากมากเลย แต่วันนี้ผมหามาได้แล้วกัน
เกตชัยโยก็หากันให้ฟักไปหมด
มันมีความพิเศษยังไง เป็นรุ่นท็อปเปล่า มันรู้สึกว่ามันจะมีหลายสเปคนะครับ
อันนี้เป็นตัวท็อปแน่นอนครับ
ตัวท็อปแสดงคุณชอบตัวท็อปใช่ไหม
ผมก็ชอบตัวท็อปอยู่แล้ว
<laughs> ซื้อตัวท็อปตลอดว่างั้น
ตัวซื้ออะไรทุกอย่างต้องตัวท็อปครับผม
โอ้โห เป็นคนที่แบบลงทุนแบบอะไรให้สุดอย่างเงี้ยไหมครับ
ลงทุนอะไรทีเดียวก็ต้องเอาให้ดีไปเลยครับผม
โอ้โห โอเคครับ
อืม
อ่า แล้วเครื่องเนี้ย อ่าเขาเรียกว่าเปลี่ยนโลก หมายถึงว่า
เปลี่ยนโลกแห่งเกมเลย
เปลี่ยน โลกแห่งเกมยุคคอนโซล
อืมอืม
คือแฟนๆ PlayStation เนี่ยเขาเอ่อรอคอยมานาน
Okay.
นานมาก
ว่างี้ มันห่างหายจากยุค สี่ มาสักพักหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อันเนี้ยเขาเคลมว่ากราฟิกเนี่ยถึงขั้นแบบ โฟร์ เค อ่ะ
โห
คือแบบ แม่ง
ชัดเลยนะ
ชัดมากๆอ่ะ แบบมันผมก็ไม่รู้นะ
ชัดมาก
อันนี้ผมเพิ่งได้เครื่องมา พวกเราเพิ่งได้เครื่องมาเลยแบบผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเราจะมาลองกันนะครับ ก็แล้วมันยังยัดเอ่อ เอส เอส ดี
ไวมากเลย
รู้จักไหม เอสเอส ดี คืออะไร
คืออะไรครับ
เมื่อก่อนนะต้องบอกกันว่าเราจะเอ่อเครื่องพวกนี้มันจะใช้ฮาร์ดดิสก์ในการเก็บข้อมูลเป็นฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุน
อืม
ตอนนี้มันมาถึงยุคแบบยุค Gen Gen ห้า แล้วเขาใส่ เอส เอส ดี ก็คือมันก็คือฮาร์ดดิสก์สมัยใหม่แหละ
อืม
ซึ่งมันทำให้การโหลดข้อมูลเนี่ยโคตรไวเขาเขาเคลมมาว่าอย่างเงี้ยโซนี่เขาเคลมมาว่าอย่างเงี้ยว่าโคตรไว
ไวเพราะว่าเพย์ไฟมันยังมีมืดๆดำๆแป๊บหนึ่ง
ใช่ มันจะมีแบบ
แป๊บหนึ่ง
ไม่ใช่ครับมันหมายถึง พี สี่ ใช่ไหม
ใช่ครับ
พีสี่ มันแบบเวลามันจะมีแบบช่วงโหลด มันจะมีจอดำๆนิดนึงก่อนจะภาพจะขึ้นมา แต่อันเนี้ยเขาเคลมว่าเขาใส่ เอส เอส ดี แล้วภาพแม่งมาทันทีเลย
แต่เหมือนไหลต่อไปเลยใช่ไหมครับ
อะไรประมาณนี้ ใช่เดี๋ยวเราได้มาลองกันเจ๋งอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
นี่ ต้องลองแล้วนะ
ครับผม อ่ะแล้วเรามาดูจอยกันหน่อยไหมจอยจอยเนี่ย จอยนี่เขาบอกว่าเป็นจอยแห่งยุคเหมือนกัน
เฮ้ย
ลองดูไหมลองดูไหมอ่ะ ลองดูนะครับผม เนี่ยจอยแห่งยุค
โอ้โห
ผมลองจับดูแล้วก็มันก็จับถนัดมือดีแห่งยุคยังไงก็เห็นเขาเคลมว่าตรงเนี้ยนะครับตรงเนี้ยครับ เป็น Adaptive Trigger Trigger คืออะไรอ่าให้คุณนึกถึงกล้องถ่ายรูปถ่ายรูป
กล้องถ่ายรูป
ใช่เวลาเรากดชัตเตอร์เข้าไปเรากด
อืม
ลงไปน้ำหนักหนึ่งมันจะเป็นการโฟกัสใช่ไหมครับแล้วเรากดอีกทีก็จะเป็นการชัตเตอร์ใช่ไหมครับอ่าหลักการเดียวกันเลยคือจอยอันเนี้ยจะมีน้ำหนักถ้าเรากดไปครึ่งหนึ่ง
ใช่ครับ
อ่ามันก็จะทำงานฟังก์ชันมันก็จะทำงานแค่ครึ่งหนึ่งแต่ถ้าเรากดสุดเนี่ยอย่างเช่นเรากดไปนิดนึงปืนมันก็จะยิงออกแค่ปุ้งเดียวแต่ถ้าเรากด
อืม
เข้าไป
อันนี้เพิ่มความสมจริงเลยเนี่ย
มันก็ปุ้งปุ้งปุ้งเลยใช่มันจะมีน้ำหนักมีความหน่วงซึ่งมันทำให้เรา
โอ้
feeling ในการเล่นดีดีขึ้นเขาเคลมมาแบบนี้นะผมผมก็ไม่รู้เดี๋ยวก็ไปลองกันในเกมที่เรานำมาวันนี้คือหนึ่งในเกม
ได้อารมณ์ในการเล่นดีกว่า
Exclusive ซึ่งเกมนั้นคือผมบอกเลยดีกว่า
โอ้ยผมอยากรู้แล้วเนี่ย
เกม Spider-Man คุณรู้จักอ่า
เกม
Spider-Man ไหม
ผมนี่ตัวชอบผมเลยนะเนี่ย
พระเอกชื่ออะไร
ปีเตอร์พาร์เกอร์ครับ
<laughs> แต่ภาคนี้ผม spoil เลยอะภาคนี้มันไม่ใช่ปีเตอร์
อ้าวใครอะครับตอนนี้
แล้วคุณรู้ไหมครับคือใคร
ไม่ทราบเลยครับ
อ่าคือไมล์โมราเลสนะครับคือ Spider-Man คนดำคนใหม่ซึ่งเราจะรับบทเป็นพระเอก
อ๋อ เป็นคนดำใช่ไหมครับคนใหม่
เป็นพระเอกอ่าเป็นเป็นอ่าเป็นไมล์ใช่ในการดำเนินเนื้อเรื่องปีเตอร์ถามว่าปีเตอร์อยู่ไหมอยู่แต่ปีเตอร์จะอ่าออกมาเป็นบางฉากเท่านั้นนะครับ
อืม เหมือนออกมาช่วยหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ซึ่งมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่า
อืม อยากลองเนี่ยอยากลองแล้ว
อ่าโอเคโอเคครับเดี๋ยวให้ทีมงานต่อเครื่องแล้วเดี๋ยวเราจะลองให้ดูนะครับ อ่าครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้า home ของ PS5 นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นเกม
อืม
Spider-Man นะครับภาคอ่า Miles Morales นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในเกม Exclusive ของ PS5 นะครับคุณบอส
เกมที่คนเขาเล่นกันเยอะมากตอนนี้
เยอะเยอะครับเยอะครับก็เป็นเกมที่รอคอยอะครับคือ PS5 ออกมาปุ๊บเกมเนี้ย
มาเลย
ใช่ครับลงแพลตฟอร์มลงเครื่องเลยใช่
อันดับหนึ่งเลยเนี่ยอืม
อยากลองไหมฮะ
อยากลองนะครับ
อ่าโอเคครับลองดู
โอเค แค่สัมผัสก็หวือหวาแล้วครับพี่ตั้ม
คือตัวจอยผมจับแล้วมันแบบมันมันกระชับมือดีนะ
อืม
แบบมันมีน้ำหนักที่โอเคอ่ะ เขาเขาถึงบอกไงจอยเป็นจอยแห่งยุค ยุคใหม่
ตอนนี้คือเป็นจอยแห่งยุคเลย
ก็อันนี้จะเป็น
โอ้โห
cutscene ของไมล์นะครับก็คุยกับเพื่อนนะครับ
ภาพนี่มีความละเอียดมากเลยนะครับ
แต่ มันสวยจริงมันสวยจริงอย่างที่ที่เขาเคลมมาว่าภาพมันสวยสวยสุดๆไปเลย เหมือนเหมือนเหมือนแอนิเมชันเรื่องหนึ่งอ่ะ
อืมเหมือนเราดูหนังไปด้วยเล่นเกมไปด้วยนะ
อ่าประมาณนั้นใช่ครับ เมื่อไหร่จะตื่นครับคุณไมค์
มีเสียงกล ออกมาด้วยนะครับมีระบบสั่นด้วยครับพี่ตั้ม
มันมีเสียงเสียงออกมาจากตัวจอยด้วยเหรอฮะ
อืมมีครับ
อ๋อ
มีระบบสั่นด้วยตอนกล
ครับผม
เก็บรายละเอียดดีจริงๆเนี่ย
โอเค
นะครับ เราจะไปช่วยประชาชนกันดีกว่า อื้อหือ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
ภาพโคตรสวย
เฮ้ย สวมบทคนดีที่ชอบจริงเลยครับเนี่ย โอ้โห สั่นได้ดีมากเลยอ่ะคุณตั้ม Feeling Joy นี่เหมือนกับแบบ controller ได้อิสระมากเลยครับเนี่ย
ผมขอลองได้ไหม
ได้ครับคุณตั้ม
ผมไม่เคยเล่นเลยเนี่ยเดี๋ยวผมขอลองหน่อย
นี่
โอ้ผมแค่จับก็ก็สั่นแล้วครับแบบว่ามันสั่นตามฉากเอ่อเวลาระเบิดอย่างเงี้ย
ลองกดตามเขาก่อนนะครับ
โอเคนะครับ
โอเค โอ้ยอนาล็อกลื่นมากเลยอ่ะตั้มดูดิ การควบคุมที่แบบเสถียรจัด ผมตามฆาตกรนะครับ
นี่คุณบอสเล่นครั้งแรกจริงไหมเนี่ย
จริงครับเนี่ยผมยังตามไม่ทันแล้วเนี่ย อื้อหือ ไม่พูดเอ้ยผมหลอก ต้องหลบดีๆนะครับตรงนี้
ผมเล่นแล้วมึนมากอ่ะคุณบอสไม่มึนเลยเหรอ
ไม่มึนนะครับด้วยความแอบเล่นบ่อยแล้วชิน
อ๋อที่แท้แอบเล่นมาอ๋องั้น save ที่ที่ save ไว้ก็คือของคุณบอส
ของผมส่วนหนึ่งดีกว่าครับเรื่องอย่างนี้ดีกว่า ไม่ใช่ผมผมทั้งหมด
ผมไม่เกี่ยวนะครับผม
หลบโอ้โหการหลบแอนิเมชันเขามี slow ให้เราดูด้วยนะครับเนี่ย ดูที่คุณตั้มเห็นไหม เนี่ยหลบ
คือ mechanic การเคลื่อนที่ของ Spider-Man กับตัวบอสตัวศัตรูนะครับค่อนข้างแบบ
แล้วภาพ
โคตรสมจริงเลยนะฮะ
ภาพลื่นและ smooth มากอะ
คือผมต้องบอกว่า
แม้แต่ฉากชุลมุนยังแบบหืม
อ่า คือของมันต้องมีครับเพราะบ้านใจกล้าก็ก็ควรจะเก็บไว้สักเครื่องนึงครับเวลาเลิกงานก็
มันต้องมีแล้วล่ะ เล่นผ่อนคลาย
เล่นผ่อนคลายครับเวลาแฟนมาถามก็บอกว่าเครื่องกรองอากาศครับ
อย่างง่ายๆเลย นี่ผมเริ่มทนไม่ไหวแล้วผมหลบมานานแล้วผมขอเอาหน่อยแล้วกัน ผมว่าต้องเอาจริงแล้วล่ะถ้างานเนี้ย ยอมมามากพอแล้ว ยอมมามากพอแล้ว
เดี๋ยวบอสน่าจะใกล้ตายแล้วผมอัดไปเยอะแล้วเนี่ย
ยอมมามากพอแล้ว ยอมมามากพอแล้วล่ะ
ขอจบสวยๆนะครับคุณบอส
ยอมมามากพอแล้วเตะ
นี่ครับวีนอมพันนะครับ
ปึ๊บล่อเตะต่อย
เรียบร้อย อ่าอันนี้มีการยื้อพลังโอ้โหน็อกครับ
อืม โอ้โหเกือบเสียชีวิตเลยนะครับเนี่ย
อ๋อมีลูกล่อลูกชนด้วย
ต้องหลอกกันทีนึง ต่อยเรียบร้อย เป็นเบ้าอันเนี้ยแตกแน่ ผมเริ่มมองไม่เห็นตัวผมเองแล้ว
บอสฮิวนะครับโอเคฮิวแล้วนะฮะ
เรียบร้อย
บอสมันค่อนข้างอึดนะครับเนี่ยบอสตัวเนี้ย
อึดมากเลยครับเนี่ย อืม
ก็คือถ้ามือใหม่อย่างผมเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาเล่น
เรียบร้อยมัน
เล่นสักคือความใช้ความคุ้นเคยกับเอ่อ PS5 นะครับแล้วก็การที่ภาพมันค่อนข้างเคลื่อนไหวไวอย่างเงี้ยผมแบบ
อาจจะมึนหน่อยนะครับตอนแรก
อาจจะมึนนะครับสำหรับมือใหม่แต่คุณบอสเนี่ยเล่นเกมประจำอยู่แล้วก็มีความคุ้นเคยนะครับก็จับปุ๊บก็เล่นได้เลยนะฮะ
อาศัยความชินทั้งนั้นเลยครับเนี่ยตอนนี้
ผมรอดูมันตายครับเมื่อไหร่มันจะตายครับเนี่ย
โอเคครับ ตัวนี้อึดมาก สู้ อืมรอบนี้แหละ รอบนี้แหละผมว่าจะ knock up มันแล้ว
เรียบร้อย
อื้อหือเต็มเบ้า
ไมโมราเลส
เต็มเบ้า เขาทำปีเตอร์พาร์เกอร์ผมไง
กระเด็นออกมาสู้ข้างนอกอีกแล้วนะครับ
อ่า
อ๋อปีเตอร์เราบาดเจ็บ
เพื่อนเพิ่งตื่นเราสู้ข้างหลังโหชนะบอสแล้วพี่ตั้ม
โอ้โหชนะได้
ความสำเร็จเล็กๆเล่นเอาซะเหนื่อย
เหนื่อยเอาการนะเหงื่อเหงื่อเลยใช่ไหมเหงื่อเต็มมือเลยใช่ไหมครับ
โอ้โห
จบกันไปแล้วครับก็เราได้ลอง
สไปเดอร์แมน
เกม Spider-Man นะครับภาค Miles Morales รู้สึกยังไงบ้างครับในการ feel เล่นที่คุณบอสเล่นนะครับ
ว่ารู้สึกประทับใจมากครับไม่ว่าจะเป็นฉากความลื่นไหลของเกมแล้วก็การควบคุมของจอยเนี่ยมันทำให้เหมือนเราอะอยู่ในเกมเลยอืม
อืมงั้นผมขอสามข้ออ่ะทำไมเราต้องซื้อ
ชอบมากเลย
PS5
อืมข้อแรกเลยแล้วกันผมว่านะภาพภาพสวยมาก
อ่าแต่ภาพมันสวยจริงใช่ครับ
ใช่ครับรองรับได้สูงสุดถึง แปดเค เลยนะเนี่ย
แปด เค เลยนะโหแบบยันชัดยันรูขุมขนยันสิวเลยนะครับเนี่ย
ชัดมาก แล้วจอย ข้อสองผมเลยนะผมคิดว่าจอย
จอมันทำไมฮะ
เป็นแบบ Dual Sense
ชื่ออะไรนะฮะชื่ออะไรนะครับ
DualSense ครับ
อ๋อดู
จอโธ่
ดูดูออเซนนะฮะอ๋อดูออเซนครับผม
DualSense ครับ พูดผิดไปหน่อยครับ
มันทำไมฮะ
นี่ ผมว่านะการที่เราจับการเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยให้ความสัมผัสเหมือนสมจริงมากเลย
นี่เขาเคลมแฟนๆเขาเคลมว่ามันเป็นจอยแห่งยุคนะครับคือคุณบอสเห็นอะไรข้างหลังไหม
อืม
ข้างหลังเห็นอะไรไหม
อะไรอะครับพี่ตั้ม
เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม
ไม่เห็นนะครับก็มันขุดขุดขีดขีดธรรมดาใช่ครับ
มันคือการลื่นใช่ไหมฮะ แต่มันไม่ใช่การลื่นธรรมดานะฮะคือมัน เขาใส่ใจรายละเอียดนะครับคือการลื่นของจอย พี เอส PS5 เนี่ยฮะ มันใส่รายละเอียดตรงที่ว่ามันจะใส่ปุ่มอ่าสัญลักษณ์ปุ่มสี่เหลี่ยม X O นะครับแล้วก็อ่า
อืมที่มันอยู่ตรงหน้าจอยป่ะครับเนี่ย
ใช่ไม่ใช่ครับมันอยู่ข้างหลังอยู่ตรงการลื่นเราเนี่ยนะครับต้องใช้เลนส์มาให้ดูนะครับว่างานมันละเอียดขนาดไหนนะครับโซนี่เขาเก็บงานได้โคตรดีนะครับ
อืมล้ำมากเลยครับข้อสามครับผมว่านะครับให้เลยเรื่องที่มี
นะ
เอส เอส ดี
ขุมพลัง เอส เอส ดี นะครับ มันก็เหมือนแบบ
Okay. ความไวมาก
อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนถ่ายยุคอะครับ คือเมื่อก่อนคอมเราก็ใช้ฮาร์ดดิสก์ใช่ไหมฮะคอนโซลเราก็ใช้ฮาร์ดดิสก์ตอนนี้มันเป็นยุคของ เอส เอส ดี แล้วอ่าเป็นใช่เป็นเรื่องของความไวไวไวโคตรๆเลยนะฮะ
ความไว อื้อหือ ไวมาก
ก็ มันทำให้ภาพมัน smooth ขึ้น frame rate ดีขึ้นโหลดอะไรดีขึ้นทุกอย่างนะครับก็
เหมือนการเล่นมันไหลต่อกันเลยนะครับฉากต่อฉากเลย
ใช่แล้วเมื่อกี้จากที่เราลองเล่นดูก็คือมัน cutscene อะไรเงี้ยมันแบบมันมันไม่มีให้เห็นเลยว่าจะต้องหลุดหรือโหลดหรืออะไรครับ
สะดุดอะไรอย่างนี้เลย
มันต่อเนื่องกันเหมือนเราเข้าไปเล่นจริงๆอะครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับ คืออ่าเครื่อง PS5 เนี่ยมันออกแบบมาเพื่อเล่นเกมเลย
โดยเฉพาะเลยครับอืม
โดยเฉพาะเลย คือแบบถามว่าถ้ามาเทียบกับ พี ซี มันดีไหม
ผมว่าดีคนละแบบนะ
มันดีคนละแบบใช่แต่อันเนี้ยคือคอมมันยังทำงานทำอะไรนะครับ
อืม
แต่ว่าอันนี้มันเล่นเล่นเล่นเกมอย่างเดียวเลยแล้วเขาออกแบบมาให้ภาพมันแบบสวยสมจริง คือถ้าเราลองสังเกตดีๆเนี่ยค่า frame rate แค่ หกสิบ แต่แสดงผลได้ออกมาแบบโอ้โหเงาและแสงนี่แบบสุดยอดคือให้ความรู้สึกที่แบบและอีกอย่างนะครับก็ราคามันเขาตอนแรกแฟนๆเฝ้ารอนะครับ
ให้ความรู้สึกด้วยนะครับอืม
ราคาว่าจะออกมาเท่าไหร่แพงหรือเปล่าแต่ออกมาแล้วช็อกโลกมาก
ว่าจะแพงไหม
ไม่ถึง สองหมื่น ตัวเริ่มต้น
ฮะ
Shut up and take my money.
ตัวเริ่มต้นไม่ถึงสองหมื่น
ไม่ถึง สองหมื่น คือเขายอมขายขาดทุนนะครับคุณบอส
โห
ขาดทุนในที่นี้คือแบบเขาจะไปขายเกี่ยวกับเกมมากกว่า ตรงนี้เขาอยากให้ทุกคนน่ะได้มีเครื่องได้มาเล่น
อ๋อเป็นแค่ซื้อเกม
ได้มีทุกบ้านอะไรเงี้ย
เอาให้กำ
จับซื้อกันได้ง่ายๆใช่ส่วนเกมส่วนเกมก็ไปหาซื้อเอา
กำลังทรัพย์เราจับซื้อง่าย อืม พี่ตั้มเหมือนมีอะไรจะพูดครับเนี่ย
นี่ครับ มันยังไม่จบแค่นี้ครับคุณบอส ผมมีสิ่งหนึ่งให้คุณบอสดู มันคือสิ่งนี้ครับ
คืออะไรครับพี่ตั้ม
ยังไม่เห็นภาพใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือนี่ครับ
โอ้ น้องๆเนื้อน้ำลายสอง
ไม่ใช่ ไม่ใช่เตา
อ้าวเต่ายากเลยเนี่ย
อันนี้คือปลาอ๋อไม่ใช่ครับ สิ่งนี้ครับ มันคือแท่นวางเนี่ยคุณบอสดูครับ แท่นมันค่อนข้าง ไหลครับเนี่ยผมเลื่อนแค่นี้ก็ไหลแล้ว
อ๋อ
ถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงหรือมี
รู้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  แมว
แมวเลยแค่นี้มันโดดข้ามไปล้มตึงมานี่เราแบบ
กระโดดมาอะไรเงี้ย เสียใจเลยนะครับ
เออเราใจหายแน่นอนนะครับ นี่ผมเลยมีสิ่งนี้ให้คุณบอส ซึ่งคุณบอสลองหยิบมาใส่ดูครับ
ได้ครับผมขออนุญาตหยิบมาใส่เลย
มันเป็นแท่นวางไม่พอนะครับ เดี๋ยวมันจะมีช่องชาร์จด้วย เดี๋ยวผมจะบอกทีละอย่างนะ
อืม
ก็เนี่ยครับ
ดูแข็งแรงมากเลยนะครับเนี่ย
เนี่ยใส่พอดีล็อกเลยนะฮะ ก็รองรับทุกเวอร์ชันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันแผ่นหรือเวอร์ชันที่ไม่มีแผ่นนะครับ แล้วสายเนี้ย ยู เอส บี เนี่ยครับ จะต่อไฟเพื่อ เพื่ออะไรครับบอสถือให้ผมก่อน
ได้ครับ
นี่ครับ มันมีระบบพัดลมระบายความร้อนนะครับสองตัวนะครับ
อ๋อ
ก็เวลาเราเล่นไปเนี่ย มันก็จะดูดความร้อนเข้าระบายออกตรงนี้
อ๋อเวลาเราเล่นเป็นนานเผื่อจะมีความร้อนจากในเครื่องด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่มันต้องมีอยู่แล้ว มันต้องมีไม่มากก็น้อย
อืม
มันต้องมีอยู่แล้ว ซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะดูดความร้อนออกไป ซึ่งทำให้เราเล่นได้นานขึ้น รักษา
อืม
PlayStation ให้เราอยู่นานขึ้น เล่นได้นานขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็วางเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมขอทีมงานผมขอตัวตัวต่อไปหน่อยครับ นี่นะครับก็ตัวแท่นนะครับก็จะมีช่องสาย
อืม
ยู เอส บี นะครับ เราก็เพียงแค่หาอะแดปเตอร์หรือตัวจ่ายไฟใช่ครับ
เสียบเข้าไป อืม
อ่าเสียบเข้าไปแค่นี้นะครับแล้วก็จะมีไฟขึ้นตรงเนี้ย นี่นะครับเป็นสถานะไฟสีฟ้านะครับแล้วก็กดปุ่มเปิดปิดพัดลมตรงนี้นะครับ
สถานะไฟสีฟ้าขึ้น
เนี่ย
เสียงเบามากเลยครับเนี่ย
อ่าถ้าเอากล้องมาใกล้ๆก็ได้ยินเสียงพัดลมนะครับก็เป็นการดูดความร้อนออกข้างๆตรงนี้นะครับ ซึ่งข้อดีของของมันก็คือมันมีพัดลมให้สองตัวข้างในนะครับเวลาเราเล่นแล้วมันเกิดความร้อนเนี่ย
อืม
ไม่มากก็น้อยแหละแต่มันก็จะดูดความร้อนออกมา
ดูความร้อน ทำให้เครื่องเรารักษาเครื่องด้วยนะครับเนี่ยอืม
รักษาเครื่องเราถนอมถนอมเครื่องเราให้เล่นเล่นเล่นไปนานๆอยู่กับเราไปนานๆนะครับก็ ก็ดีดีมากครับผม
แล้วช่องเนี้ยครับพี่ตั้ม
ช่องนี้นะครับสองช่องมันคือช่องเสียบชาร์จจอยครับ จอยแห่งยุคครับนี่คือจอย DualSense นะฮะก็ ง่ายๆครับแค่เราเล่นเสร็จใช่ไหมฮะแล้วก็ปักหัวลงไป มันจะมี Type C อยู่สองช่องนะครับ
อืมให้ตรงล็อกของเขาใช่ไหมครับอืม
ให้ตรงล็อกครับใช่ครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ อ่ะแค่นี้กดลงไป
เฮ้ยง่ายมากเลยครับเนี่ย
ง่ายก็เป็นการเก็บรักษาแล้วก็ชาร์จแบตไปในตัวด้วยนะครับพอเราเลิกงานเหนื่อยๆเนี่ยกลับบ้านมา
อืม
เราก็หยิบหยิบขึ้นอย่างนี้ได้เลย
เพราะว่าเรา
แล้วก็เชื่อมต่อเปิดทีวีไม่เกะกะครับ
มันไม่วางเกะกะด้วยนะครับ โอ้ยมีสองช่องเลยเหรอครับเนี่ย
คือประโยชน์ใช่ครับสองช่องคือประโยชน์ของมันจริงๆอีกอย่างนึงก็คือแท่นเนี่ยมันออกแบบมาแบบพอดี
เป็นฐานที่แข็งแรง
พอดีรองรับอ่า PS5 ทุกไซส์นะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าตัวตั้งแต่ตัวเริ่มต้นตัว standard ก็ตัวท็อปตัว
อื ม
Pro อะไรก็ว่าไปนะครับมันมันรองรับเลยเนี่ยผมเขย่าเนี่ยเห็นไหมคุณบอส
ไม่
แน่นตึกต่างจากอันเนี้ยมันพร้อมที่จะไหลตลอดเวลา
อันนี้มันไหลได้ง่ายนะครับอืม
ที่ที่เขาแถมมาให้ใช่ อันเนี้ยมีอันเนี้ยดีกว่าดีกว่าเยอะเลยนะครับเนี่ยผมเสียบให้ดูอีกรอบ
ปึ๊บโอ้ง่ายมากเลย
เนี่ยง่ายๆครับถ้ามีสองจอยก็เสียบสองจอยนะครับ
เป็นชาร์จด้วย
เป็นชาร์จด้วยใช่ครับ
โอ้โห สะดวกมากเลยครับ
สะดวกสะดวกครับแล้วก็เรียบร้อยด้วย แม่บ้านไม่บ่นแน่นอนภรรยาเราหรือ
แบบ เพราะเวลาเราเล่นเสร็จเราอาจจะวางไปนู่นไปนี่แต่เนี้ยทำให้เรามีระเบียบในการวางเลย
ใช่เราก็เก็บใช่ใช่เกะกะ ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องและยังมีอีกนะครับคุณบอส
อืม ครับ
อ่าแผ่นเกมที่เราซื้อมานะครับก็ มันจะไม่มีที่เก็บมันจะเกะกะ
อืม
ตัวนี้ก็สามารถเปิด ออกมาแล้วก็ใส่แผ่นเข้าไปได้แบบนี้นะครับ
โอ้โห
นี่นะครับ ได้สูงสุดถึงสิบสี่แผ่นเลยนะครับ
โอ้
ก็สิบสี่แผ่นนี้ก็เพียงพอนะครับใช่ครับ
เยอะนะครับ ดูเป็นระเบียบด้วยนะครับ
ไม่เกะกะครับ
อืม
เจ๋งไหมล่ะครับคุณบอส
สุดยอดครับ
ผมยังมีอีกตัวครับที่จะให้คุณบอสดู
มีอีกตัวเหรอครับพี่ตั้ม
นี่ครับมันคือตัวนี้ครับ อ่าเดี๋ยวคุณบอสเลื่อน PS5 ไปทางนู้นก่อนครับมันคือตัวนี้ครับ
อืม
พอมองออกมันคืออะไร
อือหือที่ชาร์จจอย
ถูกต้องมันคือจะชาร์จจอยนะครับตัวจริงคือตัวนี้ครับ
โอ้ ย
นี่ครับ
โอ้เล็กกระทัดรัดนะเนี่ย
ตัวนี้เล็กครับชาร์จได้สองจอยเหมือนกันแต่ที่พิเศษคือตัวเนี้ยถ้าเราเสียบสายเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมเสียบให้ดู
อืม
เห็นไหมครับมีไฟค่อนข้างสวยงามคุณคุณบอสลองหยิบจอยออกมาครับ
โอ้ ได้ครับ
อ่าคุณบอสลองเสียบ ไม่ตรงรูนะครับคุณบอสเอาให้ตรงรูครับ
อืมถ้าดึงเสียบนะขอให้บอก
อ่านี่ครับ ทีมงานลองปิดไฟดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับ
อืม สวยมากเลยครับ
จอยอ่าตัวแท่นเนี่ยมันมีแสงออกมาแสงสีฟ้านะครับอ่าตัวเนี้ยตัวประกอบเป็นพลาสติกโปร่งแสง ซึ่ง มันทำให้สะท้อน สวยงามเวลาอยู่ในห้องมืดๆเล่นเกมเลิกแล้ว
เหมือนเป็นห้อง gaming เลยนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งอีกอย่างหนึ่งได้เลยเนี่ย
ใช่ ถูกต้องถูกต้องถูกต้องถ้าเรามีสองจอยก็ชาร์จสองจอยได้เลยข้อดีของตัวนี้ครับคือมันเล็กกระทัดรัดนะครับคุณบอสคือบ้านใครห้องใครที่ที่เล็กหน่อยไม่มีพื้นที่นะครับตัวนี้ตอบโจทย์ผมแนะนำเลย
อืม ไม่เกะกะ อืม อืม เพราะมันวางไม่เกะกะนะครับคุณตั้มใช้พื้นที่ได้น้อยด้วยอืม
ใช่ครับใช่ครับก็สำหรับใครที่นะครับสนใจไม่ว่าจะตัวนี้หรือตัวเล็กตัวนี้นะครับเราจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ข้างล่างนะครับก็
อืม
สามารถสั่งซื้อกันได้นะครับของมันต้องมีครับเวลาเราเล่นเกมแล้ววางเกะกะเนี่ย
คือ
พ่อบ้านพ่อ
สินค้าที่เรารักเราก็อยากให้มี
แม่บ้านหรือแม่เราหรือใครก็คงไม่ชอบครับเล่นแล้วไม่เก็บไม่รักษานะครับก็ผมแนะนำสองตัวนี้ครับเป็นทางเลือกที่ดีครับ
ก็วันนี้ประทับใจมากเลยนะครับ ทั้งได้ลองเล่นเกม PS5 นะครับลองใช้จอย
แล้วก็มีแกดเจ็ตเจ๋งๆนะครับ
แล้วก็มี gadget อุปกรณ์เสริมที่เหมือน อย่างผู้ชายเรารถก็ต้องแต่งบ้านก็ต้องแต่ง
ถูกต้องใช่ครับ
นี่ PS5 เราก็ต้องแต่ง
ใช่มันก็ต้องมีแท่นมีอะไรอย่างเงี้ยมีเป็นอ
เพื่อ อืม
c เซสซอรี่เข้ามาเสริมนะครับให้เราได้ใช่ให้เรา
ใช่ครับ โหแล้วไฟเหมือนให้ความ gaming มากเลยนะ
มีความเป็น gaming นะครับสะสมชอบของแบบเนี้ยเราก็เก็บสะสมความสวยงามอะไรเงี้ยมันอยู่ในคนนักเล่นเกมหรือพวกผู้ชายอยู่แล้วนะครับ
อืม ใช่เพราะดูความปลอดภัยด้วยนะครับ
อ่าแล้วยังมีความปลอดภัยอีกใช่ครับ
จัดระเบียบ ดีด้วยแม่บ้านไม่ด่าด้วยครับ
ครับผม ถูกต้องครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ อี พี หน้านะครับว่าพวกเราจะเอาอะไรเข้ามา
แกดเจิตเจ๋งๆอะไร
เจ็คเจ๋งๆนะครับหรือจะเป็นอาจจะเป็น PS5 ต่อก็ได้หรือจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับกดติดตามพวกเราไว้นะครับก็จะไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก
อืม
ทางร้านเรานะครับ
สำหรับพวกเราเทพซ่าบ้าเกมนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ